แอตตอน ออกมาธนสิทธิ์ ให้มาตรงกลางปกรณ์ ปั๊มกันทางคอโดไปเสียให้กับทางคอโดครับคอโดหาจังหวะ โยกเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดมากครับไป
โอ้โห
4-1 เลยตรงนี้
โอ้โห โอ้ยิงโหดจริงๆครับแต่นิดเดียวนะครับแล้วยิงยัดเข้าไปเลยนี่ประตูแรกของเขาในสีเสื้อของ BG เหมือนกันนะครับถอดเสื้อโชว์กล้ามสักหนึ่งทีครับเปาโล คอนราโด โอ้โหแต่ดุมากเล่นขวาเมื่อสักครู่นี้ โอ้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายที่ BG ดึงมานะครับในฤดูกาลนี้ ดูเล่นครับ ปั๊มมาแข็งแกร่งนะครับ แปะ มีช่องแล้วโอ้โหใส่หายเลยบอลพุ่งเข้าเสาไกลเป็นจรวดเลย เนี่ยครับแตะแล้วยิงทันทีเลยครับ โอ้ไม่ทันให้แอตตัน ได้ขยับบล็อกเลยด้วยซ้ำไปโอ้โห โยกหลุดเลย โยกหลุดตำแหน่งเลยครับตรงนี้ ยิงดีด้วย โอ้โห กามเป็นมัดเลยครับ4-1ครับ BG ขึ้นนำการท่าเรือ
สนแล้วครับเหลืองก็เหลืองครับ <laughs> ได้ปลดปล่อยเลยครับว่า เป้าหมายเขาคือเขาก็อยากมีโอกาสในการเล่นต่อเนื่องครับ